โยนวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Call of Duty Warzone Mobile นะคุณดูนะโคตรโหดโคตรตรึงเราจะมาเล่นกันเลยนะครับคนดูนะหลังจากที่แบบว่าพี่ก็ทำการแบบว่าอัปเดตใน patch 2.6.2 มาแล้วซึ่งมันเน่าจัดๆเลยนะผมบอกตรงๆโคตรเน่าเอ้ยแต่เราก็จะมาเล่นกันนะครับน้องๆพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายหรอกนะนงนะ เอ้ยมาว่าปืนพกคู่ตึงๆว่ะลุยเลยเด้เพื่อนอยู่ไหนกันหมดที่นี่ เอาว่าตรงนี้ นี่ดิเป็นไงล่ะตุยเย่ โคตรโหดโคตรตรึงนี่ตุยเย่เฮ้ย พี่โคแม่งตึงจัดเลยว่ะสวยเพื่อนสวยเพื่อนได้รับตรามาครับเหรียญกล้าหาญ ทั้งที่หลอยเขาอยู่ข้างๆแต่ไม่ได้กล้าหาญเลย เอานี่เลยครับหัวแตก โคตรโหดโคตรตรึง โหลศูนย์ก่อนนะโอ้โหมาบุกเขาถึงในนี่เลยเหรอวะพี่โคแม่งตึงจัดเลยอะนี่นี่นี่โคตรโหดโคตรตรึง เอาว่ะเอาว่ะคนดู ไปว่ะไปว่ะ Come on man bro เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตายเฮ้ยเปลี่ยนโล่สวย โดนหลอยจากข้างหลังต่ออีก <laughs> ไปว่าไปว่าลุยต่อเลยครับเฮ้ยเราลืมเราจะเปลี่ยนปืนเป็น snipe นี่มารอบนี้เราจะเล่น snipe นะคุณดูนะไม่ใช่ตรงนี้ กราฟิกมันยังล็อกอยู่นะครับมันยังไม่ให้ปรับนะคุณดูนะ นี่ snipe โนตึง ไปเลยดิจ้าโอ้เราต้องรอตายก่อนนี่ว่ารอบนึง มาดิครับน้องบูทครับ บูทไปใส่เลยครับคนดูตอนนี้ เชดโอ้พี่โคไม่ยังตึงเนี่ยช่วงควงปืนโชว์สักหน่อยนี่นี่เอาว่ะ โคตรโหดโคตรตรึงโคตรโหดโคตรตรึงเอาว่ะ เอ้ย แหม ปืนแม่งยังสวยเลยนะคนดูนะผมยังชอบเลยขอควงแป๊บหนึ่งจ้ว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 นี่ นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยคุณขแมแกขมุน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไป ลุย เพียงระเบิดไปก่อนครับเนี่ยมันชอบกระตุกบางช่วงนะคนผมไม่เข้าใจเกมจริงๆเลยนะเกมมันอัปเดตมาแล้วมันยังเอ๋อเลยเนี่ยตอนเนี้ย ลิงครับ ลากหัวนี่เป็นไงล่ะสองนัดตุยเฮ้ย เอาชิวไปครับกระโดดจุกชิวมาทุบ ทุบ ทุบเป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรตรึง หิวเลือดครับ ได้ skill boost มานะเราได้ skill boost มาคนดู boost รองเท้ามา ปั๊บ ทุบ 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 ทุบโอ้ยนี่กระทึกโพดเฮ้ย นี่มาแล้วจ้านี่โล่พลังโล่พลังของโล่กัปตันอเมริกา <laughs> กัปตันอเมริกานี่ดิทุบดิครับ ว้าว ทุบ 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 เอาดิเอาดิ เฮ้ยโคตรจุกล่วง <laughs> ล่วง กำลังเป็นกัปตันอเมริกาโนตึงโนก็อตเลยไปลุยต่อครับ Let's go let's go เฮ้ boy โอ้ยสไนโนตึงอะ เอาดีเอาดีโหภาพแบบผมชอบภาพมากเลยนะภาพนี้ยังสวย ถ่ายรูปสักหน่อย โชว์ควงปืนสักหน่อยนะครูนะ นี่เอ้ย นี่เป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรตรึงโคตรโหดโคตรตรึง จอกแก๊ก ไปลุย เอาเลยครับสุดหล่อสไนก่อนเลยดินาทีนี้ เอาว่ะเอาว่ะ นี่เลยครับ ลากหัวเฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ ผมนี่ต้องหาจุดดีๆนะครับแม่งเจอหมอกว่ะมองไม่เห็นตัวเลย มันไปอยู่ตรงนู้นกันแน่นอนเลยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง นี่แหละสวยโคตรโหดโคตรตรึง อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วนะน้อง ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันนะครับ เพื่อนเรากำลังยิงอยู่นั่นนะเดี๋ยวเราไปขึ้นด้านบนนะครับ โคตรโหดโคตรตรึงโคตรโหดโคตรตรึงขึ้นไปดิเฮ้ยเอา เฮ้ยเอาบันไดมันปรับใหม่เหรอขึ้นไม่ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยบันไดเอาแมปมันปรับใหม่คนดูขึ้นบันไดไม่ได้งงเด็กเลยเอา จุดซุ่มดีๆของพี่ไปแล้วคนดู อะไรวะ จุดซุ่มโคตรดีนะเมื่อกี้ นี่เลยครับเฮ้ยยิงโดนเฉยเลยวะ สวยโคตรโหดโคตรตรึง โยนกล่องกระสุนไปก่อนนะครับ เฮ้ยเราอยู่ใน action zone ลิงครับ นี่เลยครับหัวแตก นี่เลยครับหัวแตก ล่วง อย่างแม่นอย่างแม่นตอนนี้บอกเลย เฮ้ยชนะแล้วว่ะปะโถเอ้ยเกินปุยนะ easy เกิน เอาล่ะคนดูนะเราจะเอา snipe ลงไปนะครับเจ้าตัว J เอ้ย FJX นะฮะJXAF Premium นะครับ Imperium นะฮะมาคนดูโคตรโหดโคตรตรึง ลงเลยได้ครับที่นี่ไปโฮชแคสเหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มเติมความห่วงใย <laughs> ลุย โคตรโหดโคตรตรึงเลยครับพี่ เฮ้มาว่าโคตรโหดโคตรตรึง ภาพไม่ยังสวยคนดูสวยจัดๆเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย สวยจัดประหลัดบอกสวยบอกประหลัดจัดคนดู ภาพแม่งสวยจัดแหละพูดเลยตรงๆนะครับ ไปลุย งาน booster boosting สักหน่อย ใครที่มีปัญหาว่าให้เล่นแล้วมัน lag มันอะไรนะครับแนะนำนะครับให้ลบลงใหม่นะคุณดูนะลบลงใหม่นะครับ มันช่วยได้นะคุณดูนะ เราขึ้นไปหาจุดมุมยิงดีๆก่อนดีกว่าเฮ้ยมีเกราะอยู่ตรงนี้นี่มันอาจจะ lag นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้น ไงก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะกับเกมมัน <laughs> เกมแม่งจัดเลยแล้วบอกเลย ไปเราออกฝั่งนี้ดีกว่าลืม โอเคนี่ปีน สวย เอาว่าโหมุมซุ่มชิวๆเลยนะบอกเลยตรงเนี้ย คนดูมุมหากินน่ะ <laughs> โยนครับโยนของลงไปก่อน โยนลูกกระสุนสไนลงไปนี่40โอเค เก็บมาครับสวย ไปหมอบครับที่นี่ ลิงเลยดิ สโคปโนตึงสวยหัวแตก สวยสวยใสๆหัวใจสี่ดวง ไปลุยครับเดินออกไปครับ เดินหน่อยเอียงเอียงเอียงตัว จุบมิงโอ้โหโคตรแรง โดนได้ไงวะเฮ้ยโดนหัวเต็มๆเลยอย่างกับโปร อย่างกับ pro player <laughs> พี่โค้แม่งตึงจัดเลยนะคนดู นี่เลยครับหุ้ยโหมันตายก่อนนะไม่งั้นหัวแตกนะเนี่ย ใส่กระสุนมาแค่5 นัดเอง นี่ดิโอ้ย ไม่โดนได้ไงได้ assist อยู่โอเค กระสุน5 นัดนะผมเอาแม็กออก โอ้หัวเน้นๆว่ะ อุ้ย เกมค่อนข้างที่ยิงเหมือนจริงมากนะอันนี้ผมนัดเดียวนะครับ one shot โอ้ยเฉียวหัว ได้อยู่ครับได้อยู่พยายามแบบไล่เก็บมันทีละนิดทีละหน่อย โอเคสวย เอาว่าเอาว่า เออ ล่วง โคตรโหดโคตรตึง <laughs> สไนโนตึง เม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกไกลๆแบบนี้อุ้ยโอ้โหต้องดักหน่อยนะครับยิงดัก โอเคแม่งไม่โดนเลยโอเคโดนอยู่โดนอยู่นี่ได้อยู่ได้อยู่ อยากยิงชิวๆบอกเลย สวย โคตรโหดโคตรตรึง บอกเลยนะครับตัวเคลียร์ทางอ่ะผมบอกเลย sniper ของจริง บ๊อบลีสแวกเกอร์ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย จ่าบ๊อบลี จ่าบ๊อบโคกแม่งยิงไม่โดนได้ไงวะ อย่างเงี้ยน่ะ headshot ครับ คือนัดเดียวจะตายนะ ถ้ายิง headshot ได้นะครับ snipe เนี่ย เข้าหัวอย่างงี้ก็น็อก สวย <laughs> เมื่อเหี้ยเพิ่งเกิดแม่งตาย อันนี้โดนตัว สวย อันนี้โดนหัว โดดศูนย์หน่อย เฮ้ย แม่งเลี้ยงมาอย่างนี้เลยเฮ้ยมันเลี้ยงแถวกันมาอย่างนี้เลยว่ะคนดู อันนี้บอสชัวร์ 100% อันนั้นคนนะเพื่อนเราแม่งยิงอยู่นั่น ช่วยเพื่อนก่อนโอ้ตายแล้วเพื่อน ช่วยไม่ทันเพื่อน my friend บ๊อบลีช่วยเพื่อนเขาไว้ไม่ได้ ว้า เอาดิเอาดิ หลายคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมภาพพี่ชัดจังแน่นอนครับอุปกรณ์พี่มันดีนะอย่างแรกก็เป็นมือถือ gaming phone นะครับท่านผู้ชมนะLenovo Legion Duel 2 นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ด capture นี่จะเป็นในส่วนของ HD HD 60X นะฮะท่านผู้ชมนะ Elgato HD 60X นะครับ รวมกัน2อย่างนี้ก็ล่อไป 40,000 กว่านะครับ มันเลยแบบมันก็ได้ประมาณนี้เลยนะ มันเลยชัดแล้วก็สวยฮะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะครูนะ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะโคโนยโคตรึง เอาจะเก็บขึ้นมาถ้ากระสุนไม่หมดเนี่ยผมบอกเลยรัวรัวได้ต่อเลยนะเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะ ฟ้าบฟ้าบนี่ นี่ ยังโหดยังตรึงยังโหดยังตรึง โชว์หน่อยอีกรอบหนึ่งฟ้าบ ฟ้าบ นี่เอาว่ะ ไปลุย กระสุนหมดแล้วคนดูแต่ที่จริงมันน่าจะมีตามตรงนี้อยู่นะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะมีให้เก็บอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวผมไปลงเดินลงไปดูก่อน น่าจะมีอยู่ถ้าจำไม่ผิดอะ ปั๊บ นี่ ตรงนี้เก็บได้โอเคอ้าวไม่ได้นี่มาโถ่เอ้ยต้องไปยิงเก็บเอา ไปลุย ไอ้นี้ผมก็ยิงไปให้เพื่อนเยอะแล้ว เพื่อนเราแม่งไปออกกันอยู่ตรงนี้เลยมา ปั๊บ skill มาแล้วสวยบ๊อบลีสแวกเกอร์ปืนพกคู่จอห์นวิก เอาดิ เฮ้ย เอาดิครับนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะลากหัวตึงๆลากหัวโนตึง ใจจริงอยากตายมากๆเลยนะคนดูนะ ไป take down ก่อนดีกว่า take down take down อุ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยได้กระสุน snipe มาอุ้ยหนีก่อนเลย โหลดครับ ฟับฟับฟับขึ้นสวย เอาว่าเอาว่ากระสุน snipe มาแล้วว่า สวยเลยครับพี่อย่างนี้ ผมโหลดกระสุนแป๊บหนึ่ง อุ้ยอุ้ยใครยิงวะ ชนะครับโอ้โหพี่โคแม่งตึงจัดเลยตึงเปรี้ยเลยนะเนี่ย เอามาเอามาโคนโหดโขตรึง ชีดคะแนนรัวๆเลยนะครับโอ้โหคะแนนเราเยอะมากโอ้โห 7,000 เลยเหรอ เก็บเวลปืนชิวๆเลยโอ้โหมันมีคนโหดกว่าผมอีกว่ะโอ้สกอร์ฮะ สกอร์ 7,000 นะ พักโพดวะนะ ไป play squad ต่อเลยนะท่านผู้ชมนะ Let's go let's go เอาว่าเอาว่าคนดูมาแล้วว่าเว้ยด่านนี้ด่านประจำนี่ว่าที่เราชอบไปซุ่มบนตึกเนี่ยคนดูนะ <laughs> เฮ้ยแต่รอบนี้เราไม่ไปนะครับน้องๆนะรอบนี้พี่แบบว่าจะมาโชว์ตรึงโชว์ก๊อตสักหน่อย ไปถือโล่วิ่งมันวิ่งช้านะคนดูเดี๋ยวผมบอกก่อน โคโนดโคตรึง ปั๊บมาแล้วครับปืนพก ยิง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 ว้ายังโหดหลบก่อนครับน้อง เอาดิ ยิงดิสวยสองนัดแตกอ่ะคนดูโคตรแรง ถ้าไม่ใส่ก่อนนี่แตกเลยนะคนดูนะแตกไวกว่านี้เฮ้ยเฮ้ย เอาดิ มาดิ มาดิเฮ้ยโอ้โห โหลูกพี่ระเบิดควันเป็นระเบิดไฟอุ้ยปาระเบิดไฟใส่ไม่ทันคนดูไม่งั้นได้เก็บหมดเลยนะเนี่ย เอาว่าเอาว่า ยังงงยังตรึงยังงงยังตรึง ไปก็ที่รู้ฉันทำลงไปฉันพอเป็นเทขนาดไหน หยาดเหงื่อของฉันในลิ้นไหล ไปจ้า easy มาว่ะมาว่ะ เปิดไฟไปก่อนเลยเดี๋ยวเรา ฟับ สุมไฟสุมไฟ โอ้โห มาดิยิงสวย นัดเดียวแตกครับคนดู อุ้ยเกือบตายว่ะคนดู อุ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วสวยยังได้อยู่เพื่อน ว้าแม่งเอ้ยตัวเย่เลยโอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมมือถือที่มีชื่อว่า Call of Duty Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะยังไงก็ไปโหลดไปเล่นกันได้นะครับในแพท 2.6.2 นะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับบิ๊กโค้ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึง <laughs> ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย